สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อน ตัวผมเนี่ยชื่อบ่วงนะครับ แล้ววันนี้ก็จะกลับมาพูดถึงเรื่องของเกม Path of Exile นั่นเอง ก็ในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมพูดถึงเกม Path of Exile เนี่ย ผมพูดถึง การ craft เบื้องต้นใช่ไหมฮะของเกมนี้ว่า ถ้าคุณต้องการจะ craft ของเนี่ย คุณต้อง มี อะไรบ้าง คือไม่ใช่ว่าต้องมีอะไรบ้าง คลิปที่แล้วเนี่ยพูดถึงว่าอะไรคือไอเดียของการจะ craft ของนะครับ ก็คือเหมือนว่าเวลาที่คุณ เล่นไปจนคุณไม่สามารถหาของที่ drop จาก monster ที่มันดีกว่านั้นได้แล้วเนี่ย คุณก็ต้องเอาไอเทม currency มา craft ใช่ไหมฮะ ทีนี้ คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเจาะลึกลงไปอีกนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง craft ของนะครับ ว่า แล้วอะไรคือปัจจัยสำคัญที่เราต้องรู้ก่อนที่เราจะ craft นะครับ ก็คือ อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่า ในไอเทมประเภท magic เนี่ย มันสามารถมีความสามารถหรือว่า status ได้มากที่สุด 2 บรรทัดถูกไหมฮะ ก็คือบรรทัดละ1 status นะครับ อย่างเช่นไอเทมที่ผมชี้อยู่เนี่ย เป็นไอเทม magic ที่มี 2 ความสามารถหรือว่า2 status นั่นเองนะครับ ถือว่าเยอะที่สุดเท่าที่ไอเทมประเภท magic จะมีได้แล้ว อันนี้นะครับ 2 อัน ส่วนอันนี้เนี่ยมีแค่อันเดียวนะครับ ก็คือสามารถจะเพิ่มความสามารถลงไปในไอเทมอันนี้ได้อีก 1 ช่องนะครับ ส่วนไอเทมประเภท rare เนี่ย ก็เป็นไอเทมที่สามารถมีความสามารถได้ หรือว่ามี status ได้มากที่สุด 6 บรรทัดนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ผมอยากจะหยิบยกคำศัพท์ขึ้นมาคำหนึ่งนะครับ คือ จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้อยากจะเอาศัพท์เทคนิคหรือว่าอะไรมาพูด เพราะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะไม่เข้าใจนะ แต่ว่าผมคิดว่า ทุกคนน่าจะจำเป็นต้องรู้ศัพท์คำนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าอยากจะเรียนรู้เรื่องการค้าของนะครับคำคำนี้ก็คือคำว่า affix นั่นเอง อะไรคือคำว่า affix จริงๆแล้วเนี่ย affix เนี่ยเป็นคำที่ฝรั่งเขาใช้เรียกความสามารถนั่นแหละครับ ก็คือสมมุติว่าผมบอกว่ามีดชิ้นนี้เนี่ยมีความสามารถอยู่ 6 บรรทัดใช่ไหม ถ้าฝรั่งเขาบอกว่าเขาพูดเนี่ยเขาก็จะพูดว่ามีดชิ้นนี้เนี่ยมี affix อยู่ 6 affix แต่ละคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมานั่งใช้คำศัพท์สวยหรูอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า affix เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรมากมาย แต่ที่จำเป็นต้องเข้าใจเอาไว้ จะได้ไม่งงเนี่ย เพราะว่า affix เนี่ยมันสามารถแบ่งได้เป็น 2 แบบนะครับ พูดอีกความหมายหนึ่งก็คือ ความสามารถ 6 บรรทัดเนี่ยมันสามารถแบ่งได้ออกเป็น 2 แบบนะครับ แล้วเราต้องรู้ด้วยว่า ความสามารถไหนเป็นแบบไหนนะครับ ก่อนที่เราจะ Craft ของได้นะครับ ต้องแยกให้ออกนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกคือ affix เนี่ยแบ่งออกเป็น 2 แบบใช่ไหมแบบแรกก็คือ prefix แบบที่ 2 คือ suffix อย่างงนะฮะ คือความสามารถทั้งหมดเนี่ยเรียกว่า affix แต่ว่าความสามารถบางอันเป็น prefix ความสามารถบางอันเป็น suffix นะครับ ทีนี้มันก็เกิดคำถามขึ้นมาอีกว่า และไอ้ prefix กับ suffix เนี่ยสำคัญตรงไหนนะครับ ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ฮะ มันมีเงื่อนไขแรกว่าไอเทมประเภท magic เนี่ยสามารถมี affix ได้มากที่สุด 2 อันใช่ไหม affix ก็คือความสามารถนะครับ สามารถมีความสามารถได้มากที่สุด 2 บรรทัดนะครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งคือใน 2 บรรทัดนั้นเนี่ยต้องเป็น prefix 1 บรรทัดกับ suffix 1 บรรทัด ไม่สามารถเป็น prefix 2 อัน หรือว่า suffix 2 อันได้ อันนี้คือเงื่อนไขหลักเลยนะครับสำหรับ magic item เช่นเดียวกันกับ rare item นะครับ จริงอยู่ว่า rare item เนี่ยสามารถมี affix ได้ 6 อัน แต่ว่าใน 6 อันนั้นอ่ะต้องเป็น prefix 3 อัน แล้วก็ต้องเป็น suffix 3 อัน ตามทันไหมมาถึงจุดนี้อาจจะเริ่มงงแล้วนะ ก็คือเหมือนว่าอย่างละครึ่งอ่ะ prefix กับ suffix อย่างละครึ่ง คือคนส่วนใหญ่ที่ไม่รู้ว่าความสามารถมันสามารถแบ่งออกเป็นได้ 2 อันใช่ไหม เขาจะเข้าใจว่าเฮ้ยจะเอา 6 อันไหนมาเลยก็ได้นะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ คือถ้าคุณเข้าใจผิดๆแบบนั้น แล้วคุณเกิดไป craft เนี่ย คุณเกิดจินตนาการว่าคุณเนี่ยอยากได้มีดที่มี prefix 6 อันเลย แล้วคุณก็craft ไปครับ ต่อให้ใช้ Exalt of 1,000 อันเนี่ย มันก็ไม่มีทางได้ prefix 6 อันหรอกครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมัน fix ไว้ว่ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็คือมี prefix 3 แล้วก็ suffix 3 นั่นเองนะครับ อันนี้คือจุดสำคัญเลยในการ craft ของนะครับ ทีนี้พอคุณเข้าใจตรงนี้หมดแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าในทั้งเกมเนี่ยมี affix อยู่ทั้งหมดกี่อัน แล้วเป็น prefix เท่าไหร่ เป็น suffix เท่าไหร่นะครับ อันนี้แหละคือคำถามสำคัญเลยที่ว่าทุกคนเนี่ยอยากรู้มากนะครับ ว่าแล้วจะไปรู้ได้ไงเนี่ย คือให้มานั่งดูไอเทมแล้วก็นั่งจดอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ในเว็บบอร์ดหลักของ Path of Exile เนี่ยก็คือเป็นคนฝรั่งนะครับเขาก็รวมๆกันทำเหมือนว่าเป็นสารบัญขึ้นมาเป็น document ขึ้นมาเลยนะ แบบทำแบบจริงจังเหมือนงานจริงจังเลยนะ แยกขึ้นมาว่าในเกมทั้งหมดเนี่ยมี prefix กับ suffix อยู่กี่อัน แล้วไอเทมชนิดไหนที่สามารถมี prefix กับ suffix แบบไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ผมเปิดไว้แล้วนะครับ อันนี้เปิดขึ้นมาแล้วเห็นหรือเปล่า แป๊บนึงนะฮะ นี่ถ้าคุณเปิดขึ้นมาหน้าแรกมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์อันนี้ใส่ไว้นะครับ ข้างใต้วิดีโอ แป๊บนึงนะฮะ นี่อันนี้เนี่ยเป็น list ของ affix ทั้งหมดในเกมเลยครับ ที่จะสามารถมีได้นะครับ เริ่มตั้งแต่เนี่ยบรรทัดที่2ไปเลยครับ ลงมาเรื่อยๆ ผมนับดูแล้วไม่ใช่นับดูแล้วนะครับ เลื่อนลงมาแล้วเนี่ยตัวเลขมันไปสุดอยู่ที่ 556 หมายความว่าอะไร หมายความว่า affix ของทั้งเกมเนี่ยมีอยู่ 555 ชนิดด้วยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่อันแรกเลย อะไรคือแต่ละช่องเนี่ยความหมายคืออะไรนะครับ ช่องแรกไม่ต้องไปสนใจก็ได้ครับ ช่องที่2เนี่ยคำว่า description ก็คือ ความสามารถของ affix นั้นๆนั่นเองว่าทำอะไรได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเขาบอกว่า base min add cold damage base max add cold damage value 1/2 หมายความว่า ก็คือถ้าคุณสุ่มได้ affix อันนี้เนี่ยไอเทมชนิดนั้นเนี่ย จะเป็นไอเทมที่บวก damage ประเภท cold damage นะครับ ซึ่ง value ต่ำสุดหรือ value ด้านซ้ายเนี่ยก็คือ 1 value มากสุดก็คือ 2 ก็คือจะบวก1ถึง2 cold damage นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีชื่อของมัน อันนี้ก็เป็นชื่อของ affix นะครับ ไม่ต้องไปสนใจก็ได้ แล้วก็จะมีช่องต่อมาจะเป็นช่องที่เขียนว่า level อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ช่อง level เนี่ยหมายถึง level ของไอเทมของของนั่นเองนะครับ ก็คือ สมมุติว่าผม craft ไอเทมที่มี item level มากกว่า 2 เนี่ย มันก็จะสามารถมี affix อันนี้ขึ้นมานะครับ แล้วช่องต่อมาเนี่ย ก็เป็นช่องที่บอกว่า affix อันเนี้ยมันเป็น prefix หรือเป็น suffix นั่นเองนะครับ ส่วนช่องต่อๆมาที่มันเขียนว่า yes no เนี่ย ก็คือเป็นช่องที่บอกว่า affix อันเนี้ยสามารถเกิดได้ในไอเทมประเภทไหนบ้างนะครับ มันเขียนว่า yes ในช่อง ring เนี่ย ก็แสดงว่าไอเทมประเภทแหวนเนี่ย สามารถมี affix อันนี้เกิดได้นะครับ เวลามัน drop มาแล้วเราส่อง หรือว่าเวลาเรา craft นั่นเองนะครับ เช่นกันกับ amulet นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น no เนี่ยก็คือไม่สามารถมี affix อันนี้ในไอเทมประเภทนั้นๆได้นะครับ ก็คืออันนี้คือ belt เข็มขัดใช่ไหมฮะ แล้วก็ helmet boot chest shield พวกนี้คือไม่สามารถมี affix อันนี้ได้นะครับ affix ที่เพิ่ม cold damage นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้เนี่ยก็คือเขาเรียกว่า tier หรือว่าระดับหรือว่า level ของ affix นั่นเอง คุณจะเห็นได้ว่า นี่นะครับ ทั้งหมด 9 อันนี้เนี่ย เป็น affix ที่เพิ่มความสามารถแบบเดียวกัน ก็คือเพิ่มความสามารถของ cold damage ให้กับอาวุธหรือว่าของชิ้นนั้นนั่นเอง แต่ว่าที่ต่างกันคือ value แล้วก็ level นะครับ หมายความว่า ถ้าคุณเอาไอเทมชนิดหนึ่งมาที่มี item level อยู่ที่ 50 นะครับ แล้วคุณ craft เนี่ย 3 อันนี้เนี่ยมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นในไอเทมชนิดนั้นนะครับ เพราะว่า prefix 3 อันนี้เนี่ย ต้องการไอเทมที่มีไอเทมเลเวลอย่างน้อย 60 ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย ยังสามารถเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น affix ที่ต้องการไอเทมเลเวลที่มีไอเทมเลเวลอย่างน้อย 50 นะครับ แต่ก็อย่าลืมว่า มันก็สามารถ สุ่ม ระดับ ต่ำกว่านั้นได้นะครับ มันอาจจะได้ระดับนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือต่อให้คุณได้ affix ที่คุณต้องการเนี่ย แต่ถ้ามันอยู่ในระดับต่ำเนี่ย มันก็เหมือนว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับ อันนี้คือเรื่องของ prefix กับ suffix นั่นเอง ทีนี้ แล้วเรามานั่งดูอย่างนี้ มันจะลำบากไหมว่า เฮ้ย ถ้าเราอยากจะรู้ว่าแหวนของเรามันมี prefix กับ suffix อะไรได้บ้าง เราต้องมานั่งไล่ดูอย่างนี้เลยเหรอ ก็คือเขาได้ทำเอาไว้แล้วครับ ตรงนี้นั่นเอง เพื่อความสะดวกนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะ craft ไอเทมประเภทแหวนใช่ไหม เราเข้าไปดูได้เลยว่าไอเทมประเภทแหวนเนี่ย สามารถมี prefix อะไรได้บ้าง กับ suffix อะไรได้บ้างนะครับ นี่เราเข้ามาดูตรงนี้กดที่ ring ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาใช่ไหม อันนี้ก็คือ prefix กับ suffix ทั้งหมดที่ไอเทมประเภทแหวนเนี่ยสามารถมีได้นะครับ ก็คือพอเราเข้ามาดูเรารู้แล้วว่ามันมี prefix กับ suffix อะไรบ้างเนี่ย เราก็เลือก prefix ออกมา 3 อันกับ suffix ออกมา 3 อัน สมมุติว่าผมอยากได้ ผมเล่นสาย energy shield ใช่ไหม ผมอยากได้ prefix อันนี้ 1 อัน นะครับ แล้วก็อยากได้ mana แล้วก็อยากได้ ได้เลือดด้วย ก็คือผมอยากได้ 3 อันนี้ใช่ไหมฮะ ผมก็ดูว่าแต่ละอันเนี่ย มันมี ค่าที่ได้มากที่สุดเท่าไหร่ถูกไหม ค่าที่ได้มากที่สุดของ maximum energy shield เนี่ยคือ 43 นะครับ แล้วก็ item level ของแหวนชนิดนั้นเนี่ยต้องมีอย่างน้อย 68 นะครับ ต่อมา life นะครับ บวกได้มากที่สุด 79 นะครับ item level เนี่ยต้องมี 44 แล้วก็ mana เนี่ยคือ 68 นะครับ item level เนี่ยต้องมีอย่างน้อย 75 นะครับ ถึงจะได้ ระดับมากที่สุดของ max mana นะ แต่คือถ้าคุณ ยังมีแหวนที่ item level ไม่ถึง 75 เนี่ย มันก็อาจจะได้บวก maximum mana แต่ว่าค่าที่บวกเนี่ยอาจจะไม่ถึงระดับนี้นะครับ คุณก็เลือกมา3อันและ prefix ทีนี้คุณก็มาดูว่าใน suffix ทั้งหมดเนี่ย คุณมี status อันไหนบ้างที่อยากจะได้นะครับ ในแหวนของคุณ คุณก็เลือกออกมา 3 อัน แล้วคุณถึงจะทำการ craft นั่นเองนะครับ ก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็น basic ขั้น เจาะลึกขึ้นมาหน่อยนะครับ ของการ craft นั่นเองว่า ก่อนเราจะ craft เนี่ย เราต้องมีความรู้อะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับระบบการ craft นี้นะครับ ซึ่ง อย่างที่ผมบอกคือคลิปนี้เนี่ยก็ได้บอกไปหมดแล้วนะครับ เรื่องของ affix นะครับ ว่า มี affix ชนิดไหนบ้าง แล้ว affix แบบไหนที่สามารถเกิดได้ในไอเทมแบบไหนบ้าง คุณก็สามารถเข้าไปดูใน document ตะกี้ที่ผมทำขึ้นมาไว้ได้นะครับ คือผมเข้าใจว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีรายละเอียดเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะทำความเข้าใจยากหน่อยนะครับ ก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยอะไรยังไงเนี่ยก็message มาถามได้ใน Facebook ของผมก็ได้นะครับ Facebook ที่อยู่ข้างใต้เนี่ยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปหน้าเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของขั้นตอนการ craft จริงๆแล้วว่าคุณต้องเตรียมของอะไรบ้างนะครับ ถ้าจะ craft นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ